สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังหลุดกีฬาเด็ดอัปเดตทุกข่าวสารวงการฟุตบอลครับวันนี้เราจะมาแปลคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนที่แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ทีมชาติไทยส่งคำขอเป็นเจ้าภาพเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยถูกปลดแบนออกจากประเทศที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของวาด้าโดยความคิดเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแฟนฟุตบอลของทีมชาติเวียดนามแล้วก็ทีมชาติไทยของเราซึ่งองค์การต่อต้านการใช้สารต้องห้ามหรือวาด้านะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าทีมชาติไทยถูกปลดออกจากประเทศที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นที่เรียบร้อยทำให้สมาคมสามารถเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติระดับภูมิภาคระดับทวีปและระดับโลกได้นะครับเราย้อนไปดูสาเหตุนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับวาด้าแบนก็เพราะว่าองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นของประเทศไทยบกพร่องในการนำกฎการต่อต้านสารกระตุ้นโลก 2021 นะครับไปปรับใช้กับนักกีฬาในประเทศอย่างเต็มรูปแบบผ่านการใช้กฎหมายของประเทศไทยพูดง่ายๆนะครับก็คือพรบสารกระตุ้นฉบับปัจจุบันของไทยนั้นมีความล้าหลังในสายตาของวาด้าแล้วก็อีกประเด็นก็คือองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นของประเทศไทยนะครับหรือ DCAT ยังมีปัญหาในเรื่องของความไม่เป็นอิสระในการทำงานตามกฎหมายขึ้นตรงกับการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งไม่สอดคล้องกับความต้องการของวาด้าที่ต้องการให้เป็นองค์กรเอกเทศเพราะอาจเกิดช่องว่างในกระบวนการที่หน่วยงานภาครัฐมีส่วนในการควบคุมกิจการอาจเกิดปัญหาละเลยช่วยเหลือนักกีฬาที่ใช้สารต้องห้ามนะครับโดยไม่ได้ถือปฏิบัติตามมาตรฐานที่วาด้ากำหนดไว้อย่างเคร่งครัดทำให้ไทยนะครับต้องมาแก้กฎหมายพรบควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬาโดยเรื่องนี้นะครับส่งผลให้วงการกีฬาฟุตบอลไทยต้องยอมรับบทลงโทษ 4 ข้อก็จะประกอบไปด้วยไม่สามารถร่วมเป็นกรรมการและรับทุนสนับสนุนจากวาด้าได้นะครับกรรมการชาวไทยในสหพันธ์กีฬานานาชาติจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ 1 ปีไม่สามารถจัดกีฬานานาชาติระดับภูมิภาคระดับทวีปและระดับโลกได้นะครับยกเว้นในกีฬาโอลิมปิกและก็พาราลิมปิกเกมนะครับและนอกจากนี้ยังห้ามใช้ธงชาติไทยเพลงชาติไทยในกีฬาระดับภูมิภาคระดับทวีปและระดับโลกแต่ว่าล่าสุดองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามหรือวาด้านะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าทีมชาติไทยนั้นถูกปลดออกจากประเทศที่ไม่ปฏิบัติตามกฎเป็นที่เรียบร้อยทำให้สามารถเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนานาชาติระดับภูมิภาคระดับโลกและระดับทวีปได้นะครับซึ่งในรอบนี้นั้นแม้ว่าจะไม่มีมหาอำนาจอย่าง UAE ญี่ปุ่นหรือกาตาร์แต่ก็มีทีมมาเลเซียอินโดนีเซีย ที่สนามแข่งขันของเขาพร้อม แล้วก็สนใจที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเท่าที่ทราบก็คือทุกทีมล้วนมีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพ จากการที่สื่อของอาเซียนฟุตบอลนะครับได้ตีข่าวในเรื่องนี้ออกไปนะครับทำให้แฟนๆหลายชาติเข้าใจผิดว่าทีมชาติไทยของเรานั้นใช้สารต้องห้ามนะครับจนมีคนมากดหัวเราะในโพสต์ดังกล่าวอย่างมากมาย โดยเฉพาะทีมชาติเวียดนามนะครับแฟนๆของทีมชาติเวียดนามนั้นมาเม้นกันยกใหญ่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยต้องไปอธิบายแล้วก็พูดคุยในเรื่องนี้เช่นกันนะครับเราไปดูกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่1นะครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับก็บอกว่าไม่สนใจใครกดหัวเราะอย่าสนใจกับคนเหล่านั้นเขามีปมด้อยและคนเหล่านั้นส่วนมากมาจากประเทศที่จุดจุดจุดพวกเขายกย่องตัวเองอย่างมีเกียรติฉันไม่ได้ดูถูกพวกเขาแต่ฉันบรรยายถึงตัวตนที่แท้จริง แล้วแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามครับก็มาตอบกลับเม้นนี้ว่าแค่สาปแช่งพี่ชายฉันต้องการให้คุณทำอย่างนั้น แฟนฟุตบอลเวียดนามอีกคนนะครับก็ได้มาตอบเม้นนี้ต่ออีกว่าผมยังเคารพผู้ที่ติดสินบนผู้ตัดสินให้ชนะมากอันนี้น่าจะพูดถึงรายการ AFF Suzuki ครับที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยนั้นจ้างกรรมการนะครับเม้นต่อมาชาวไทยนะครับก็ได้มาอธิบายว่าแฟนๆหลายคนจากประเทศต่างๆดูเหมือนว่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการที่ประเทศไทยถูกแบนจากวาด้าประเทศไทยถูกห้ามเนื่องจากไม่สามารถแก้ไขกฎหมายตามกฎของวาด้าซึ่งในขณะนี้ได้รับการแก้ไขแล้วไม่ใช่เพราะว่าการใช้สารต้องห้ามคุณควรค้นหาข้อมูลก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นที่ทำให้คุณดูเหมือนคนไม่มีการศึกษาแล้วแฟนเวียดนามนะครับคนต่อมาก็ได้มาเม้นต่อว่ายาสลบไทย แฟนไทยก็มาบอกกับแฟนเวียดนามว่าพี่อย่าทำตัวงี่เง่าแบบนี้สิแล้วก็ใส่อิโมจิหัวเราะนะครับ แฟนเวียดนามคนเดิมนะครับก็ได้มาตอบว่าราชาแห่งเหตุผลพร้อมอิโมจิหัวเราะชอบใจนะครับแฟนคนต่อมาครับแสดงความคิดเห็นถามแฟนเวียดนามว่า ผมเห็นเวียดนามที่อ้างว่าตัวเองไปถึงจุดสูงสุดของเอเชียนคัพในอาเซียนผมเลยเอาหลักฐานให้คุณดูแล้วทำไมเขาถึงลบกระทู้นี้พร้อมแนบรูปภาพนี้ครับ แฟนเวียดนามคนต่อมานะครับก็ได้ตอบกลับว่าคุณแคร์เด็กหญิงในเวียดนามมากเกินไปพี่ชาย แฟนเวียดนามคนต่อมาตอบสั้นๆว่ายาสลบไทยแล้วก็มีแฟนชาวไทยครับมาเม้นต่อว่าครับพี่มั่นใจเกินไปและชอบเปรียบเทียบประเทศไทยทุกครั้งขอให้โชคดีพวกเขาเป็นปมด้อยและต้องการยอมรับจากสังคมแล้วแฟนคนต่อมานะครับก็แสดงความคิดเห็นอย่างประชดว่าสังคมยอมรับก็เวียดนามแต่เชียร์ไทยเสมอคนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าคนไทยเริ่มโกรธชาวเวียดนามเพราะพวกเขาหัวเราะโพสต์แต่คนไทยก็ทำแบบเดียวกันกับเวียดนามทุกครั้งที่โพสต์เกี่ยวกับเวียดนาม เม้นต่อมาครับบอกว่าเวียดนามอิจฉาอันนี้น่าจะเป็นเม้นของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับแล้วก็แฟนเวียดนามท่านต่อมาก็ไม่ยอมนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อว่าโดบเพียงเล็กน้อยแล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะนะครับ แฟนเวียดนามคนต่อมานะครับได้เอาสถิติมาข่มบอกสั้นๆพร้อมรูปภาพว่าทำไมนะครับรูปภาพนี้เลยครับ แล้วแฟนเวียดนามคนต่อมาอีกก็ได้แสดงความคิดเห็นอวดอ้างบอกว่าใช่เราอิจฉาเพราะทีมชาติของเราแค่รอบ 3 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วแฟนชาวไทยนะครับก็ได้บอกไปว่าไทยเคยผ่านเข้ารอบ 3 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2018 ความคิดต่อมาครับจากเวียดนามเช่นกันก็ได้บอกว่าดีสำหรับประเทศไทยแล้วเจอกันลุยเอเชียนคัพ 2023 กับเวียดนามให้อาเซียนภาคภูมิใจ เม้นต่อมาครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับบอกว่าดีมากประเทศไทย แฟนเวียดนามคนต่อมาครับได้แสดงความคิดเห็นกับผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมาโดยบอกว่าเวียดนามเป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดในบรรดาตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนคัพครั้งล่าสุดเมื่อพวกเขาไปถึงรอบรองชนะเลิศในปี 2007 และ 2019 2 ครั้งโดยหวังว่าจะมีตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอาชนะความสำเร็จนี้ แล้วก็เม้นต่อมาได้บอกคนนี้ว่าเอเชียนคัพเวียดนามผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 2019 ไม่ใช่รอบรอง แล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามกับแฟนฟุตบอลของชาวไทยแปลโดยใช้โปรแกรมอัตโนมัติอาจจะมีผิดพลาดบ้างไม่มีเจตนาที่ก่อให้เกิดความแตกแยกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหากดูจบแล้วอย่าลืมติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ